ในเมื่อเราปรารถนาอยากรวยใช่ไหมคะทำบุญแล้วก็ต้องรวยใช่ไหมพี่ตุ้มบอกว่าต้องรวยทุกคนใช่ไหมพี่ตุ้มค่ะโอเค ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ขอบคุณค่ะ ใช้เสียงสักครู่นะคะ
อ่าตอนนี้นะเหมือนว่าท่านไกรสอน มาอยู่ตรงนี้กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะไป ไปเขย่าเขย่าโชคกับพวกเราว่างั้นนะเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะกำลังอยู่นี่อ่ะขอบคุณนะสวัสดีจ้าคุณไกรสอนนะเอ๊ะลูกเพชรมาอย่างเนี้ยมามาปะมาอยู่อยู่ศาลานะ อ่าตอนนี้คุณพ่อมาก่อนนะคุณไกรสอนแสงอนันต์นะมาแล้วเอาใครจะบันทึกภาพคู่หรือว่าเป็น ใกล้ๆก็เอามาบันทึกภาพซะ <laughs> เขาสั่งแล้วนะ ไอ้ไอ้พวกรปภไปสั่งกาแฟแล้วนะ นะ อ่า เออพอดีจังหวะมาก็ทำบุญด้านบนนะในครบรอบให้คุณพงจันทร์ก็พอดีทางพรสวรรค์จันเป็นแล้วก็ทางคุณไกรสอนก็เสร็จจากตรงนู้นก็มาตรงนี้นะ ก็ถือว่ามากันดับทุกปีนะมาดับทุกปีอย่างก็อาพรสวรรค์จันเป็นนั้น